ซี-เอมี่หวานครบรอบ7ปีเผยคลิปเล่นน้ำสามีคึกคักสุดแฮปปี้ เรียกว่ารักยืนยงครับดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันมา16ปีหวานไม่มีเปลี่ยนคู่สามีภรรยาอย่างหนุ่มซีศิวัฒน์และสาวเอมี่กลิ่นประทุมครับครบรอบแต่งงาน7ปีสามีนั้นให้ภรรยาโพสต์ก่อนเอมี่เผยภาพหวานขนาดดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันพร้อมกับแคปชั่นสุดโรแมนติกถึงสามีด้วยว่า Sunset with you are the best at ซีศิวัฒน์ #ดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันมา16ปีละ #Anniversary Weekend #ครบรอบแต่งงาน7ปีจ้า ขณะที่คุณสามีนะครับก็โพสต์ภาพหวานเช่นเดียวกันพร้อมกับทั้งแคปชั่นโรแมนติกไม่แพ้กันว่า Best of the best moment with you again happy anniversary นะคะ #ครบรอบ7ปี #ต้องรอให้นางลงรูปก่อน โดยได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะครับเข้ามาร่วมอวยพรกันอย่างล้นหลามพร้อมบอกว่า Happy Anniversary จำนวนมากทั้งบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากโดยภรรยาสาวอย่างเอมมี่นะครับยังได้โพสต์ภาพหวานและเผยความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำขณะไปฉลองช่วงวันเวลาดีๆพร้อมทั้งโพสต์คลิปสุดแฮปปี้ขณะเล่นน้ำในสระว่ายน้ำชมบรรยากาศริมทะเลสวยๆด้วยพร้อมเปิดเพลงร้องเพลงไปด้วยซึ่งหนุ่มซีสามีนั้นก็กระดิกระดาคึกคักเป็นอย่างมากแลบลิ้นอยู่ข้างๆสาวเอมมี่ด้วย งานนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นจัดทริปแบบสุดชิลไปสวีทหวานที่ทะเลดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกด้วยกัน2ต่อ2จ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ